ไม่ได้พอใจอยากนะแค่ไม่พอดีใครง่ายนัก ไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feel และยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้ เมื่อมีเธอมาคุยมาทักเมื่อลูกศรคิวปิดยิงตรงมาปักหัวใจ
ความเป็นมาของบริษัทอินเทล อินเทล คือบริษัทผู้ผลิตไมโครโปรเซสเซอร์และแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งชื่อบริษัทอินเทลนั้นเป็นคำย่อมาจาก Integrated Electronics Corporation มีบริษัทแม่อยู่ที่เมืองซานตาคลารา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยผู้ก่อตั้งของบริษัทอินเทลมีสองคน คนแรกคือ กอร์ดอน มัวร์ และโรเบิร์ต นอยส์ ความเป็นมาของ ซี พี ยู รุ่น Intel Core ไอ สาม สองหนึ่งสามศูนย์ สามจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Generation ทู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Intel เปิดตัว Intel Core Processor เทคโนโลยี สามสิบสอง นาโนเมตร ในรุ่น Intel Core ไอ สาม ที่เหนือกว่า ซี พี ยู Celeron และ Pentium ตรงที่สนับสนุน Hyper-Threading และระบบกราฟิกใหม่ ยุคแรกที่เป็น ซี พี ยู Core ไอ สาม นั้นจะใช้ codename ที่เรียกว่า Clarkdale แต่จะเป็นแพลตฟอร์ม แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหก ภายใต้กระบวนการผลิตที่ สามสิบสอง นาโนเมตร ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่รวมเอากราฟิกเข้ามาไว้ในชุด ซี พี ยู แต่จะมีไดร์ด้วยกันสองชุดคือ ชุดของ ซี พี ยู และชุดของกราฟิก รวมถึงการใส่ Memory Controller และ พี ซี ไอ อี Controller เข้ามาไว้ในตัว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆ ที่กลายเป็น Single Chip ต่างๆ และเปลี่ยนรหัส ซี พี ยู จากเดิมที่เป็น Core ไอ สาม ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ Series มาเป็นเลขสี่หลักคือ Core ไอ สาม สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ Core ไอ สาม สองหนึ่งสองศูนย์ และ Core ไอ สาม สองหนึ่งสามศูนย์ ซี พี ยู รุ่น Intel Core ไอ สาม สองหนึ่งสามศูนย์ สามจุดสี่ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Generation ทู สถาปัตยกรรม ซี พี ยู เป็นแบบ ซิส Core ไอ สาม นั้นมีเทคโนโลยีใหม่ของ Intel Graphics Media Accelerator เอช ดี เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการใช้งานที่สูงสุด และยังมีเทคโนโลยีใหม่ของ Intel ก็คือ Intel Hyper-Threading Technology เพื่อให้การประมวลผล สอง เทรด หนึ่ง คอร์ เพื่อรีดประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ออกมาให้ได้มากที่สุด ทำให้แต่ละคอร์ของโปรเซสเซอร์ทำงานสองงานได้เวลาเดียวกัน
ค่ะนี่ก็คือภาพสถาปัตยกรรม Intel Core ไอ สาม สองหนึ่งสามศูนย์ สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Generation ทู สถาปัตยกรรมแบบ ซิส มี pipeline อยู่สอง pipeline กล่าวคือ สามารถทำงานสองคำสั่งได้พร้อมๆกันแบบอัตโนมัติ เมื่อรับค่าคำสั่งจากโปรแกรมใดๆมาแล้ว ก็จะทำการแยกคำสั่งนั้นๆไปให้กับ pipeline ทั้งคู่ ซึ่งเรียกว่า U Pipeline และ V Pipeline ถึงแม้ว่าจะแยกคำสั่งออกได้ไม่ทั้งหมด เพราะยังมีการรอค่าหรือมีการเชื่อมโยงภายในโปรแกรมอยู่ แต่มันก็จะพยายามแยกออกให้ได้มากที่สุด ความสามารถของ Intel Core ไอ สาม สองหนึ่งสามศูนย์ สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Generation ทู Core ไอ สาม นั้นมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ของ Intel Graphics Media Accelerator เอช ดี เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการใช้งานที่สูงสุด โดยฟังก์ชันตัวนี้จะทำให้เล่นวิดีโอในระดับ เอช ดี ทำงานได้อย่างราบรื่นที่สุด และมีความสามารถในด้านการใช้งานของ ทรี ดี เพื่อให้ไม่ขัดใจในการทำงานของเรา และยังมีเทคโนโลยีใหม่ของ Intel ก็คือ Intel Hyper-Threading Technology เพื่อให้มีการประมวลผล สอง เทรด หนึ่ง คอร์ เพื่อรีดประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ออกมาให้ได้มากที่สุด ทำให้แต่ละคอร์ของโปรเซสเซอร์ทำงานสองงานได้ในเวลาเดียวกัน เทคโนโลยี Intel Hyper-Threading ช่วยอะไรบ้าง เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการเสริมความสามารถในการทำงานในลักษณะ Multitasking การเลือกใช้งานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน โดยคอร์โปรเซสเซอร์แต่ละตัวจะทำงานแบบ Multi-Thread ได้ ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพในการประมวลผล และประหยัดพลังไฟในการใช้งานในเวลาเดียวกัน
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร